สบายดีพี่น้อง แดดจ้ะ สี่โมงเย็นแล้วนะสี่โมงแล้วยังแดดอยู่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนะ แดดแดดแดดแท้แดดว่าโพดว่าแดด แดดอีหลีแดดอีหลอ แม่หมอนก็สิเมื่อแหละ จะปิดเอาหมกม่วงก่อน เอาม่วงมากินก่อน ป้าสั่งมาใหญ่เถอะเนาะมะม่วงนี่ป้าโธ่มะม่วงอันนี้ ปีนี้ตั้งใหญ่อีหลีเด้อ อ้ายก็ หน่วยไว้เลยมันมันมันแน่นี่ กินมันมันเนี่ยเอาเมื่อมื้อนั้นมันน้อยมันเลยบ่มัน โอ้ ใหญ่อีหลี ป้าโธ่ ตัวนี้เว้ย นี่ เอาตัวนี้ เอาอีกหน่วยหนึ่ง ไว้กินสม อีกหน่วยหนึ่งอีกหน่วยหนึ่ง มันเป็นในแกนนะบ่เนี่ยเนาะ ยังไม่ได้แกนเลย โอ้ อีกหน่วยนี้ เอาหน่วยนี้ เอาสองหน่วยเขา ฮึบนี่ แน่ ตกแล้วอึบ อืม อืม คักก็เลย โอ้ยเอาไว้กินสุกจังหมากเด้อปีนี้เด้อ มะม่วงนี่ มันสุกมันอยากกินลองเบิ่งมันสุกนะ แต่สิหวานคัก เอาสองหน่วยพี่น้อง มากิน อืม อันนั้นมะม่วงเพิ่นว่ามะม่วงสามฤดูอันนี้นะ โอ้เป็นลายเลยเนาะ พุ่น น่ะเป็นลายแล้วทั้งเทิงนะ มะม่วงอันนี้ เออเป็นหมากได้ปีนี้เป็นลายได้ปีนี้ พวกนั้นสามหมาก สามลูก หมากดิน ทำสิกินตัวใดมันสุกกับปิดกิน คักคักคัก บริเวณ ของปลูกของพัง ของถาเบิดคนขยัน คนขยัน หมากนาวก็เป็นหมาก หลายเด้อปีนี้เป็นหมากแล้วเด้อ กำลังกระจีกำลังกระจี อืม กำลังกระจี หน่วยน้อยหลาย เออหานเห็นป่ะ เป็นหลายได้ปีนี้ หมากงามเพิ่นเป็นเพิ่นก็เป็น ปั๊มกะปี ยังหน่วยน้อยอยู่ มาหุงหมดแล้ว หมดแล้วมาหุง อืม ยังหน่วยน้อย เป็นหน่วยน้อย กำลังเป็นหมาก บรรยากาศอยู่บ้านเครื่องปลูกของผัง มันแดดแห้งพี่น้อง หดน้ำกะแห้ว แดดนะเห็นอะไรสะ ต้นกล้วยนี่จะน่ะก็เป็นหมากปีแล้วนี่ใหญ่แล้วจะได้กินหมากแล้วกล้วยเนาะกล้วยน้ำ อืม ปิดขายตลอดนะ หมากเพชรเนี่ย ขายหลายๆเติบเด้อหลายๆแสนเด้อหมากเพชรลุงเบิ้ล หมากเพชรเพิ่น พอได้ซื้อยาสูบ ไอ้มะเขือ เออ มะเขือปิดกินหมดแล้วเนาะ ไหนน้ำบ่ทัน เห็นหมากหนึ่งนี่เอาก่อน มะเขือนี่หวานหวาน กินแซ่บๆกินกับแจ่วปลาแดก แซ่บ นะผักสไลด์งามมะลิอ้าผักสไลด์ งามมะลิ มีแนวออมก็เด้อสิมาเก็บเอา ผักสไลด์นี่ผักอะไร นี่นะ โอ้ยสิเอาผักแพรวมาปลูกก่อนเด้อมื้อนี้ โอ้ยเว้าแล้วก็เอาก่อน ดูเพื่อนนั่นต้มนั่นต้มนี่บ่มีผักแพรวใส่ เอามาพังไว้ก่อนเพื่อนนางอ้น คนปลูกบ่เป็น วันนี้แม่มอนสิปลูกเมื่อไปนี่ อืม นางอ้นปลูกบ่เป็นตายเบิด อืมนี่ พอสำนึก วันใด อืม วันใดอยากปลูก มันก็แตกแล้วสำนี่นะ เอาไว้ใส่ต้มซั่ว ต้มซั่วอึ่ง อึ่งโลหนึ่งแสนห้าถามมื้อเช้านะ แสนห้า ร้อยกว่าบาท เออสองร้อยกว่าบาท โลหนึ่งสองร้อยกว่าบาท เออหมากอันนี้ผักอันนี้เนาะ ผักกาดส้ม เดี๋ยวสิเก็บเอาก่อน เก็บเอามาลวก มันบ่งามปานใด ผักกาดมันมันมันแก่เลยนะผักกาดมันแก่แล้วเฮาเอามาบงนะ มันก็เลย สิแก่แล้วนะ เดี๋ยวสิลกสิเอาเมื่อ เมื่อลวก เจียวมะเขือเล่น ผักอีตูกับบ่มีเออสิเอาผักอีตูก่อนเด้อ โอ้หมองหุงยาวด้วยนี่ หมองหุงยาวนางอุ่นมันซื้อในมันมาให้ทาเบิ่น ปลูกนะ สิเอาก่อน เบิ่งเอานี่ก่อน เอามันแก่มันหลุดแล้วแก่เมื่อวานแน่ นี่ในมัน เอาเมื่อวาน ให้นางอุ่นบ่มี เห็ดมกหยังกับบ่มีพออีตู่ อันนี้มันสิเอา หักเอาดอกมันโลด เอามาหวาน มาคุใส่ทางผม อืม อืม นี่ นี่มันพก หักเอาอันนี้มันเมื่อเมื่อปลูกก็ได้ เมื่อซ้ำใส่แล้วมันก็ติดไปคือข้าวปลูกผักหอมรวมนั่นแหละพี่น้อง นี่ได้ผักอีตู่บาทนี่ ผักอีตู่ก็ได้ เอาไว้หั่นเดี๋ยวใส่ถุง อืม เผ็ด เก็บหลายสุดนะ เพิ่นเก็บหลายสุดเลยได้ หน่อไม้ก็มื้อนั้นก็เอาแกงบักหลายเติบซับเอามากำลังออก หน่อไม้สร้างไผ่ เพิ่นลูกชายข่อย สำนี่แล้วเพิ่นก็ได้เฮ็ดเวียกแล้วได้พี่น้อง ครัวเครื่องปลูกของพังเพิ่นเลยได้สำนี่นะ
โอ้ยปลาตามสี่มือเลยฮะ
อืม
บาดีเลย
อืม
ก็เริ่มนี่แหละ
เพิ่นคูณ คูณเหงา ดินตกมาดินตกว่าฝนตกมาแล้วดินมันแจบเห็นปะ เออดินแจบดินแจบแล้วก็ต้องมาย่งดินขึ้นใหม่แล้วป่ะนี่ ย่งดินขึ้นใหม่พดปุ๋ยพด น้ำยาแล้ว ปลูกเบิดเรามีบ่อนว่าง ปลูกเต็มหมด หาบ่อนว่างบ่มี พอได้ กินพอได้เก็บอุดมสมบูรณ์พอได้เก็บหมักพริกหมักเขือเลนหมักเขือ กินกับปนกับแจ่ว อันนี้ต้นมะเขืออยู่แบบคือกันกับเขือนางมนน่ะนี่มะเขือคืนน่ะนี่ มะเขือคืนแต่บ่มีน้ำ กินและหยาบหยาบมะเขือนี่
เขาลุกกินไม่ได้ต้นหนึ่ง
กินหยาบ อย่าไปลกเอาไปกิน
เด้ต้นไหน
พวกมันเห็นยัง
เด้เด้เด้งา
เอาไปกินโอ้ย
เฮ้ยกินปลากรายพวกแล้ว
ไปกินนะ แน่ผักอันนี้กระปงเลยเด้นี่ เออผักคะปงเลยนี่ ได้ใส่แกงหน่อไม้เด้นี่ โอ้เขาจะเอามือแกงใส่ยังบ่เขาสิไปตลาดแรงไปนี่ สิไปตลาดแรง เก็บก่อน เอาแล้วก็ สิไปไปตลาดแรงกันสิเมื่อเฮือน หาเนื้อแกงกินหูแรง เอ้ยพอดีหยอดอ่อนๆนะพี่น้อง เจ็บเลยน้ำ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  น้ำน้ำน้ำ ต้องเป็นน้ำก็เดี๋ยวกระโดดแท้เนี่ย อ้าวโธ่ เจ็บเลย น้ำปัก คัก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  นี่ผักคะมากินแล้วบ้านี้ ไปย่างมาเห็นผักคะ ผักคะก็ได้กุกเดียวเนี่ยพี่น้อง น้ำบวมมันตายเบิดแม่มอนปลูก แม่มอนได้ปลูกผักคะเนี่ย เป็นเสย มาเฮือนก็ได้ของเมื่อกิน เฮือนก็ได้ของเมื่อกิน ปลาโถ เอามีดมาตัดเอาสิได้บ่นี่ ยอดงาม ยอดใหญ่ ยอดงามไปเลย ฝนตกแล้วมันโป่งข้าวเดียว ฝนตกแล้วโป่ง ไปตลาดแรงสิไปหาแนวแกงใส่ก็ หาซื้อเห็ดแกงใส่ก็ แกงใส่เห็ด ปลาตัวน้ำปัก เจ็บเจ็บเจ็บ คักคักคัก เอ๊ะมาเบิ่งทางนี้อีกพี่น้อง อ้าแต่นางมนต์บ่เห็นเนาะมื้อนั้นเนาะป้าให้มันยาวแล้วล่ะอันนี้เนาะนี่ โอ้แดงน้ำใหม่ เพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่หามือเพิ่นแกงมื้อนั้นนะ เพิ่นบ่ได้เบิ่ง ยาวเลยเด้ เออหน้ามาเค็ดแล้วก็สุกเลยนะผู้ สุกเหลืองเลย พริกขาว นะ มะม่วงต้นนี่ ยาวยาวเขาเอิ้นมะม่วงมะม่วงงาสร้างบ่พี่น้องอันนี้นะเขาเอิ้นนะ ถ้าสุกนี่หวานหวานเลยได้อนี่ มะม่วงอันนี้ มะม่วงงาสร้างว่ะ อืมคักเลย อ้าวคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะมาเฮือนเดี๋ยวก็ถ่ายรีวิวสวนผักสวนครัวของทเบิ้ล คนขยันเนาะ โอเคลาเด้อพี่น้องเด้อบาย